ประมาณนี้
มันมีความพิเศษที่มันล้อกับตัวตัวความเป็นไซไฟของหนังยังไงฮะตัวจากตัว teaser เนี่ยเสียง
มีเสียงพิเศษอยู่อย่างเช่น ไม่ได้ล้อกับไซไฟแต่ใส่กิมมิค อย่างเช่นเสียงอ่าปี่ มีกลองไทยใส่เครื่องไทยเข้าไป
แล้วนี่มีพลังจิต Sixth Sense สื่อถึงกันปะ
มีแต่พูดพร้อมกันอะ แบบนี้แบบนี้แบบนี้
อย่างในเธอกับฉันกับฉันเนี่ยจะใช้ หลักๆเวลาคิดเครื่องดนตรีจะพยายามจับคู่ให้มัน ก็คือ คิดอย่างเช่นหลักๆเลยถ้าถ้าเกิดเป็นเสียงที่แทนตัว แฝดสองคนนี้จะเป็นกีตาร์ สองตัวฮะจริงๆมันจะมีแบบเครื่องดนตรีอื่นอย่างเช่นฮาร์ปก็จะเล่นสองชิ้นบางทีในบางเพลงหรือเปียโน บางเพลงจะมีการเล่นเปียโน four hand คือเล่นเปียโนสองมือสี่มือคือสองคนคือเขียนเพลงขึ้นมาเพื่อให้มันสามารถเล่นบนคีย์บอร์ด สองคนได้ด้วย
เพราะไม่ใช่แค่การทำเพลงหากการสร้างสกอร์ประกอบภาพยนตร์ต้องคำนึงถึงการหล่อเลี้ยงบรรยากาศให้คนดูอินไปกับสิ่งที่เห็นบนหน้าจอทุกโน้ตของชัพวิชญ์ เต็มนิธิกุลจึงเป็นเหมือนการกำกับเสียงดนตรีที่ผู้ชมได้ยินไม่ว่าจะเป็นการใช้เครื่องดนตรีสองชิ้นในหนังคู่แฝดเธอกับฉันกับฉันไปจนถึงการเพิ่มกลิ่นอายความล้ำสมัยด้วยเสียงอิเล็กทรอนิกส์ในตัวอย่างหนังไซไฟเรื่องตาคลีเจเนซิสซึ่งกำลังอยู่ในช่วง post production โดยคืบหน้าไปแล้วกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก่อนหน้านี้ความรู้ด้านการประพันธ์เพลงประกอบแทบไม่เคยมีสอนในไทยทำให้เขาต้องใช้เวลาในการสั่งสมประสบการณ์และลุยงานที่ต่างประเทศมานานร่วมสิบปี
สายนี้ไม่มีโดยตรงแต่สามารถเรียน ประพันธ์เพลงหรืออะไรเพื่อเพื่อไปต่อยอดเองได้มันก็คือประพันธ์เพลงมันก็คือปูพื้นฐานแค่ว่ามันอาจจะไม่ได้มาแนวสายตรงแต่ว่ามัน adaptation ได้ แต่ถ้าเกิดจะเอาสายตรงก็ต้องไปเรียนต่างประเทศ จริงๆของแค่สองอย่างเนี่ย เป็นคนดูหนังกับฟังเพลง
แค่นี้เลย
ใช่ แล้วมันจะมีเซนส์ แล้วที่เหลือก็คือเป็นเรื่องที่ฝึกกันได้ทำโปรแกรม programming อะไรเนี่ยนั่งทำไปเรื่อยๆก็เก่งเองฝึกได้
ชัพวิชญ์ถือเป็น composer มากฝีมือรุ่นใหม่ที่มีผลงานทั้งหนังไทยในตลาดหนังรางวัลเทศกาลไปจนถึงหนังสั้นนักศึกษาและหนังโฆษณาซึ่งหากนับยอดฝีมือของไทยตอนนี้กับการทำ film score แทบจะมีอยู่เพียงไม่กี่คนเท่านั้น ในมุมหนึ่งทำให้อาชีพนี้เป็นที่ต้องการของตลาดเพราะกระแสการผลิตคอนเทนต์ที่เพิ่มมากขึ้น
ยังน้อยอยู่คนยังไม่พอกับตลาดที่ต้องการครับ
ตลาดมันต้องการขนาดไหนและมันน้อยขนาดไหน
ก็ อีกไม่มาก แต่ก็ยังแต่ตอนนี้ตอนนี้มันยังไม่พอคือมันไม่ได้ต้องการคนเยอะแต่มันยังไม่พอเฉยๆมันอาจจะต้องการคนเก่งๆอีกสักสิบคนอะสมมติคิดว่ามันน่าจะกำลังกำลังจะลง <laughs> ก็เลยเนี่ยใช่ใช่ก็เลยบอกว่าจริงๆไม่ได้ต้องการคนเยอะหรอกในสาย film score แต่แค่ มันก็ประมาณหยิบมือเพิ่มอีกสักหยิบมือหนึ่งก็ก็กำลังดีเพราะว่าเดี๋ยวอนาคตก็น่าจะกลับไปสู่สภาวะคล้ายๆเดิม ในปริมาณงานนะ
แม้ยังยืนยันว่าการเป็น composer ยังถือเป็นอาชีพที่เลี้ยงตัวได้โดยไม่ต้องพึ่งงานเสริมอื่นๆ เหมือนบางตำแหน่งในอุตสาหกรรม หากในฐานะของการที่บางคนเป็นฟรีแลนซ์ก็ยังคงได้รับผลกระทบในเรื่องของความมั่นคงและสวัสดิการอยู่ดี ตอนนี้นอกจากงานกระแสหลักที่ชัพวิชญ์ทำแล้ว ยังท้าทายฝีมือด้วยการทำเพลงประกอบในหนังนักศึกษา และงานของต่างประเทศอีกหลายเรื่อง ซึ่งส่วนใหญ่ถูกใจฝีมือจากผลงานที่ฉายในเทศกาลทั้งสิ้น กวินภพ พันธุฤกษ์ ThaiPBS รายงาน